ไม่ด้วย
เออคนนี้คือยายนางวัวยูทูบเลย
เดี๋ยวก่อนผมยังไม่ได้มา ไม่ด้วย
เออคนนี้คือยายนางวัวยูทูบเลย
เดี๋ยวก่อนผมยังไม่ได้มา
ครับต่อไปนะครับพี่น้องนะครับมาดูการตัด เขาเรียกว่าตัดอะไรนะท่านนายช่าง
ตัดสันไทยตัดสันไทย
สันไทย
วัดก่อนนะครับ
เอ๊ะ ทำไมต้องวัดด้วย
วัดให้
เราจะ
พอดีเขาเลยเนาะ
เอาขนาดไหนใช่
พอดีเนาะ
เขา 150ใช่ไหม
ไหม
150
วัดซ้ายวัดขวาก่อน
เออสะอาดเนาะหมอแม่เนาะ
เดี๋ยวมันจะเอียงครับเนี่ยดีแล้ว
เอียงบ่
เมื่อแต่ง
นี่วิธีการทำเนาะ
ดูเสียการทำเนาะ
เอาลวด ดึงลวดมาไว้ข้างล่างอย่างนี้ครับ
ข้างล่างบ่
ครับข้างล่าง
อ๋อลวด
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างบ่
ครับอย่างนี้ครับ
ตัวนี้เราวัด
ครับ
จะเอาขนาดไหน
แล้วก็เอามี ดปาดนิดนึง อย่างนี้แหละ
มีดเนาะ
ครับ ครับ โอเค
ตี
แล้ว
โอเคเนาะ
ง่าย
ก็ไม้นี่ครับข้างบน
มาข้างบนด้วย
ครับไม้ทับข้างบน
มาทางข้างบน
ครับแล้วก็เหยียบไว้แน่นๆแล้วก็ลวดดึงเลยมันตึง
เลือดตึงๆ
ครับ เหยียบไว้แล้วก็ดึงเลย
ดึงเลยเนาะ
เห็นไหม
ๆอ๋อเลย
ไหน
เอ๊ะโอ้ยเหนื่อยกว่าหมอมเนาะเลย
เฮ้ยทำไม นายช่างทำไมง่ายแท้
เดี๋ยวเออ
เห็นไหม
โอ
เออ้
ครับพี่น้องนี่ก็ดูการตัดสันไทยนะครับ
ไหน
ไม่ใช่มันบางวันนายช่าง ฮะ
<laughs> ไม่ใช่หรอกบางหนาก็
บ่ ได้เหมือนกันเนาะ
ได้หมดเลย
อ๋อ
เออเนาะ
เห็นไหม
โอ้
เห็นไหม
เออเอาเนาะและเรียบร้อยแล้วแหละ
เสมอเนาะเสมอ
ใช้เวลาไม่ถึงวินาทีเลย
แต่บางช่างเขาตัด
โอเคไหม <laughs> โอ้
โอเค แต่บางช่างเขาเอาไหนนะไอ
นี่แหละ โอ้โหเอามังลูกหมูตัด
ลูกหมูตัดเนาะ
ครับกว่าจะเสร็จ
เสร็จเนาะโอ้
ครับ นี่ก็ใช้ได้ สวยด้วยนะ
เสมอด้วยเนาะ
ครับเสมอด้วย
อ๋อ ไม่เกี่ยวกับการบางการหนานะช่างเนาะ
ไม่เกี่ยวเลยครับ
ไม่เกี่ยวเนาะ อ๋อ
150
150นะครับคือพี่น้องคือไม่พอนะครับก็ตัด150เซนเนาะ วัดหัวท้ายนะครับวัดหัวท้ายนะครับ150 ของง่ายๆเนาะนายช่างเนาะ ของง่ายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จาก
<laughs> กดติดตามด้วยนะครับ
chindasri creator นะครับกดติดตามด้วยนะครับผม
ผม
ใช้ไฟด้วย
ไม่ต้องใช้ไฟ
ไม่ต้องใช้ไฟ
แค่นี้แหละ
ครับนี่ คือวิธีทำนะครับ
เรื่องแล้ว เอาละครับไว้เหยียบไม้แน่นๆ
นะครับ อันนั้นนะครับ
นะ
เหยียบให้มันตรงแล้วเราก็ดึงลวด
ดึงลวดแน่นๆครับลวดเส้นเดียวไม่ขาดง่ายแล้วครับใช้ได้เป็น
ลวดนะครับ
สิบเส้นนะ
ได้เป็น
<laughs>
อ๋อ
แค่นี้แหละ
ครับครับต้องเหยียบอ๋อครับ พี่น้องนะครับ
นะ
ประหยัดเงิน
วิธีการ
ลวดขาด
ประหยัด
ลวดคาด เดี๋ยววิธีต่อลวดต่อไปนะครับ
ง่ายๆมันต้องทำต่ออะไรอย่าง
ธรรมดาก็ต้องใช้ลวดดำเนาะ
ลวดดำธรรมดาอันนี้มันลว
ดำนะครับลวดดำคือหมายก็เลือกลวด
ดเลด มันไม่ทน
เออ
นะครับปกติแล้วใช้ลวดดำนะครับลวดนี้ลวดขาวอาจจะไม่ค่อยทนนะครับ
ไม่ค่อยแน่นไม่ค่อยทน
ไม่ค่อยทนนะครับ ครับ
ต้องไงผัวฮือไม่ติ๊กซ้ำ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้าไปเหยียบไม่ได้วันนายช่าง
ไม่เยี่ยมไม่ได้ครับ
มา
ใช่ครับ
อ๋อมันจะ น้อยนึงเนาะ ถ้ามันเหยียบไม่ได้เนาะ
ต้องเหยียบแหละถ้าไม่เหยียบสังกะสี
ถ้ามันเหยียบไม่ตรงเนาะพี่น้องถ้ามันเหยียบมันไม่ตรงนะครับ
มันจะเคลื่อนไงนะ
เคลื่อน
โอ้
ขาดอีกแล้ว
ดูนะทุกคนนะ
เดี๋ยวต้องเอาลวดดำ ลวด ก่อสร้างเนาะ อันนี้ลวด มัดหนูวะนี่ลวดนี่
อันนี้ยิ่งตันมันเอาป้าอย่างนี้
เขารอแล้วในช่างนะรอทางบนนะครับ รอตั้งนานแล้วครับ
แล้วเรา
แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวต่อลวดใหม่ ครับพี่น้องถ้าใช้นะครับก็ ใช้ลวดนะครับสีดำก่อสร้างนะครับ ลวดนี้ลวดเขาเรียกว่าลวด ทดลองนะครับ
แบบว่ารวดตามมันจะดีที่สุด
ลวดดำจะดีที่สุดนะก่อสร้างนะครับอันนี้ ก็ใช้ลวดขาวนะครับตรงนะพี่น้องตรงมากเลยนะครับ ตรงมากเลยครับ โอ้ เลย
ตรงเสมอตี
ตรงเสมอเลยครับ 160พอไหมเอาไปข้างบนเลยครับ ขอบคุณนายช่างมากเลยครับ ขอบคุณนายช่างนะครับ
แต่ลวดไม่ดีครับต้องใช้ลวดดำ
รถไม่ดี รถดำ
ลวดผูกเหล็กก็ได้
รถเหล็กเนาะ
ลวดอะไรก็ได้แต่ลวดนี้ลวดขาว
สีดำ สีดำ รถขาว
ก็ไม่ทน
ทนนะครับพอไหมนายช่างพอไหม สันไทยพอยัง
โอ้ดังดาว
โอ้
สีผุ สีผุ